สวัสดีครับพบกับช่อง TONK LifeStyle นะครับ วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยนปั๊มฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะครับ เป็นปั๊มฉีดน้ำที่ฉีดกระจก เนื่องจากของเดิมนะครับ ปั๊มมันซีลมันเสื่อมนะครับทำให้น้ำเข้าไปในมอเตอร์ แล้วก็มอเตอร์ไหม้ไปนะครับ วันนี้ก็เลยสั่งเป็นของมือสองนะครับ ถอดมาจากรถ ก็ test แล้วนะครับ ใช้งานได้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการถอดเปลี่ยนกันเลยนะครับ สำหรับรถที่เราจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็น Chevrolet colorado ครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีถังพักน้ำอยู่ที่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ บริเวณซุ้มล้อ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีบล็อกเบอร์แปด <coughs> แล้วก็ไขควงปากแบนสองอันนะครับ แล้วก็ประแจ L ที่เป็นประแจดาวนะครับ หนึ่งอัน จุดที่เราจะต้องถอดนะครับ ก็จะเป็นบังโคลนของล้อด้านซ้ายนะครับสำหรับรถผมก็จะเป็นมีคิ้วเสริมออกมานะครับ ไม่แน่ใจว่ารถเดิมๆจะมีน็อตยึดคิ้วตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นประแจดาวสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ เอาออก ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นกิ๊บ ตัวกิ๊บนี่ก็จะใช้เป็นไขควงนะครับ ปากแบนเอาออกนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็สองจุด แล้วก็อยู่ด้านในนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนปั๊มฉีดกระจกครับ หลังจากที่เราถอดน็อตแล้วก็กิบล็อกออกแล้วนะครับ ก็ดึงบังโคลนออกมาครับ ก็จะเห็นว่า จะเจอ ก้นถังพักน้ำนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ แล้วผมก็จะใส่ปลั๊ก ขั้วปลั๊กไฟนะครับ เพื่อเทสก่อน หลังจากเติมน้ำเข้าไปนะครับ ก็สำรวจดู ที่ก้นถังนะครับ ว่ามี รอยรั่วซึมของน้ำบ้างหรือเปล่า นะครับ ก็จะดูได้จากการที่มีน้ำหยดครับ ตอนนี้ผมก็ตรวจเช็คแล้วนะครับ ไม่มีน้ำหยดออกมาก็ เดี๋ยว เทสใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวทดลองเปิดใช้งานดูก่อนนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว โอเค รูของที่ ที่ฉีดน้ำมันออกไม่ค่อยจะ สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ครับ โอเคครับสำหรับ รถบางคันก็ อาจจะถอดออกมาจากจุดนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า ของผมนี่ มัน เนื่องจากหัวปั๊มมันเบียดอยู่กับขอบเหล็กนะครับผมก็เลยต้องถอดที่บังโคลนด้านล่าง ยังไงก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง TONK LifeStyle และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราด้วยนะครับ